ล้างนะ
ยังไงวัยรุ่นพลังใบ5 โมงแล้วต้องกลับแล้ว เดี๋ยวตำรวจมาตามกูอีก
ลง
รอบนี้นะเว้ย ไอ้ทดลองใหม่จะหลงเหมือนเดิมไหมลองดูรอบนี้มาด้วย ฟีโน่เลยเอาฟีโน่ขึ้นกันเลยเดี๋ยวเราไปเจอกันบนเขา ว่าจะเป็นยังไง เจอกัน Let's go ไปสิ ตอนนี้เราก็ถึงบนเขาแล้ว สรุปฟีโน่ ไม่มีแรงนะครับอย่าปั้มเอาขึ้นมาผมต้องจอดทิ้งไว้ อีกแล้วครับท่านเดี๋ยวเราเดินลงไปที่หนำเพื่อนเรากัน คัดไหมเลยอะ ถึงกับคัดไหม แต่ก็ทางมันไม่ได้โหดมากไง ก็ เข็นบ้างไถบ้าง จนขึ้นมาได้ ตอนนี้เราก็ต้องเดินลงไปเพราะว่าเดี๋ยวขากลับผมขึ้นไม่ไหว เราก็ถึงจุดหมาย ท่ามกลางธรรมชาติ ผ่านอุปสรรค วาวดังแป๊กแป๊กแป๊ก
ขึ้นนะโอ้ว้าว
เป็นไงวัยรุ่นพลังท่อม วัยรุ่นพลังท่อม เย็ดเค วัยรุ่นพลังใบ หมดสวัสดีครับ สวัสดีครับ
จำได้ไหม มีคลิปมาดิ
อ๋อที่อยู่อพาร์ตเมนต์
ล้างนะ
ยังไงวัยรุ่นพลังใบ ชื่น ไม่ได้โหดมากเว้ยทางนี้มันทะลุไหนได้อีกไหม
ไปลงน้ำตกกระทู้
เราก็ขึ้นจากน้ำตกกระทู้ไม่ใช่เหรอ
ไม่มันก่อนถึงไง แต่มันก็แห่งเดียวนะ
ไอ้อันไม่ถึงกับไอ้ไม่ถึงไอ้นี่ทีไม่ถึงน้ำตกที
ยังไม่ถึงน้ำตกเราขึ้นก่อนถึงน้ำตกใช่ไหม
ใช่ ใช่
แล้วมันก็จะไป ลงฝั่งบางเหนียวดำได้ไหมเส้นนี้
ว่าถ้าไป ทางนู้นได้
เออมันยังมีทางแยกไปได้อีกนะเว้ย แต่ข้า มาคนชินทางแล้วกัน เดี๋ยวหลงเหมือนกูอีก
มึงแวะบ้านตาใสเหรอ
ไม่เบา
วัยรุ่นพลังใบ
ไปหน่อยสะเพื่อมันบันไดงอม
ยังดีภูเก็ตที่ยังมีเขาอยู่
ไม่กินไม่หมดอ่ะ
ในทุนยาวไปหมดนะ สร้างรีสอร์ทกันหมดแล้ว เดี๋ยวขากลับไกลดิเดี๋ยวก็มืด
นะ กลับถูกไหมมึง เออ
มันจะลงไปไหนมันก็ไปเรื่อยๆนะ
มันเป็นทางบังคับแล้วนะมั้ง
เออไปเรื่อยไม่ต้องเลี้ยวไหนเลย
เออไปตามทางแล้วก็
ตรงไปเรื่อยเลย
มันไม่มี
เออแบบนั้นเนี่ยครั้งนั้นเนี่ยก็เส้นแบบนั้นเนี่ยกูพุ่งขึ้นไปแบบ
เสบียง
อีกทางนึงนะ
เอออันนั้นไปกำมะลาทางนั้น
แล้ว เออใช่ไหมเพราะว่าแถวรุ่นพี่ ที่วิ่งกันนะมันเคยวิ่งทางนี้รู้สึกแล้วทะลุกำมะลาได้รู้สึกอะไรทุกอย่าง
โผล่มาแล้วไป อาหารตกมาแล้ว นั่งไว้เลย
นั่นแหละทางนั้นทางนี้มึงจะพุ่งไปเมื่อกี้
อาหารมันต้องวันพอดี ไปลงวันที่ต้องไปตาม
แต่โหด
เออ
ทาง
เออ
ชีวิต
ถ้าพุ่งไปก็ได้เรียก ตำรวจกระทู้อีกแล้ว <laughs> สท ทั้งสท อะไร <laughs> ทั้งสททั้งนายแบบผู้ใหญ่บ้านอะไรมาช่วยกูเต็มหมด <laughs> กำนันวุฒิสท
กำนันมุด
อะไรด้วย
ไปตัดบนนู้นก่อนนะก็เดี๋ยว ข้างบน
สรุปตัดใช่ไหมอย่างเก๋
ตัดเลย ยางอ่อนไม่ค่อยออก
สวยงาม
อืม
ภูเก็ต
ตัดขวาน
ยังมีอะไรให้อีกเยอะ แต่บนเขาไม่มีสาวนะเว้ย กูขอไอจีสาวไม่ได้แถวนี้
คนไหวเต็มไม่ไหวถูกกิน
ถ้าเจอสาวก็จะขอไอจีให้นะ
ไหวรถ ทำไมเขาต้องไหวรถอ่ะ
เจอกัน
โอ้รถใหม่เขาก็ว่า
5 โมงแล้วต้องกลับแล้ว เดี๋ยวตำรวจมาตามกูอีก
ลงป่า
วันก่อนตำรวจสทผู้ใหญ่บ้าน
ใส่อะ
กำนันโอ้โหมาหมดเลย
หลงป่า
หลง น้ำหลงอยู่เส้นบางเหนียวดำ
ไหนอ่ะ อ๋อ
ถึงป่า ไม่ใช่มาจับนะมาเบาะตั้งนะ
เออมาตามนี่มาเอาคืน
บุคคลสูญหาย
บุคคลสูญหายเกือบไปแล้ว
ดูเลย
โอ้ลาลาบตอนนี้ยา
เดิน ยืนตด
เอ้ยปล่อยเกตแล้วเดี๋ยวเฟรดมัน
เส้นนี้มีน้ำตกด้วยใช่ไหม
ถ้าเดินไปนี่มันมี
เออ ไม่ได้โหดมากเว้ย มือใหม่มาได้ วัยรุ่นพลังใบ เขาจะไปตัดยางกันแล้วกูต้องกลับแล้ว
พี่มีดไปดูกันนะ มีด
พรุ่งนี้พี่ว่างทั้งวัน
มีด
อยู่บนเขาหมด
พรุ่งนี้
เจอกัน
เจอกันเจอกัน
ไปตาม
เอ้ย วันไหนที่ เข้าป่าวันไหนที่เรียกว่าขี่รถวิบาก ไม่มีคำว่า ไม่ลำบาก สนุกสนุกเพื่อนๆวัยรุ่นพลังใบ ลองดูอย่าอยู่กันเฉยๆ มีพลังแล้วก็ มาใส่กันดู โอ้ย ตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วต้องกลับแล้ว เดี๋ยวหลงอีก เนี่ยเสียวแบบเนี้ยไม่แม่ง วันก่อนก็ ไวเลสหายในป่า ไปแล้วเจอกันที่บ้าน สรุปลงมาโดย เกือบจะสวัสดิภาพแต่ก็ ล้มไปทีหนึ่งเมื่อกี้ สุดท้ายฟีโน่เราก็ทำงานได้นะครับขึ้นเขาลงเขาได้แต่คลัตช์ ตอนนี้ ยังไหม้อยู่เลยอะ น่าจะต้องแกะมาเช็คแล้วอะ ตอนขาขึ้นอะคลัตช์ไหม้แบบเราต้องเข็นขึ้นเลย เมื่อกี้ก็ตอนขาลงใช่ไหม มันลงมาเร็วเกินแล้วไม่มีที่จุดเบรกก็ต้องเบรกกับต้นไม้แล้วครับ เฟรมแตกไปจุดหนึ่ง เฟรมแตกไปจุดหนึ่งแล้วก็ ที่เหลือก็ พวกรอย พวกนี้ไม่มีอะไร สะใจดี มันเป็นเส้นทางทางฝุ่นเว้ย ฝุ่นลูกรังไม่ถือว่าไม่โหดเลยอะ รถเกียร์ธรรมดา ไปได้เวฟธรรมดาไปได้เลย ขอบคุณเพื่อนเบสมากที่ พาไปเปิดเส้นทางใหม่ แล้วก็ ฝากด้วยนะครับ เดี๋ยว เราไปหาสาวกันอีก พรุ่งนี้ผมมีงาน ถ่าย เดี๋ยวเราไปหาสาวในกองถ่ายกัน บ๊ายบาย